เอา แอดโอ้แอปแม่งหลุดอ่ะ ใช่แล้วหลุดครับพี่ โอ้โหกลับมาครับของยังช้า โอ้เน็ตปิง เฮ้ย เดินเองได้ด้วยว่ะ โอเค เอาจบกัน มาออกก็ได้มา ใช่ปะ เอา การฟัดอะไรวะเนี่ย น่าทำอะไรวะล็อบบี้เหรอ LOBBY เอ้า ออกเกมเลยละกัน โอ้แม่ง หลุดเฉยเลยอ่ะ แอปแม่งเหลี่ยมชิบหายเลย